สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก และก็ฝนกำลังตกหนักในช่วงนี้นะครับ ถือว่ามาตามนัดในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงค่ำนี้นะครับ แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูฝนมาตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ แล้วก็เตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักนะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำของแต่ละวันนะครับ เช่นเดียวกับค่ำวันนี้นะครับ ถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนตอนนี้จะเห็นว่าครอบคลุมทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออก แล้วก็รวมทั้งใต้นะครับ มีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันไล่ข้อมูลเป็นระดับอำเภอนะครับ โดยใช้เรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยา ในส่วนของพื้นที่ที่กำลังมีฝนตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับโซนภาคเหนือนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับอำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนบางส่วน แล้วก็อำเภอขุนยวมบางส่วนนะครับอำเภอสบเมยบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ แล้วก็สบเมยแม่ฮ่องสอนบางส่วนอำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่บางส่วนมีฝนนะครับ แล้วก็อำเภอเวียงแหเชียงใหม่บางส่วนอำเภอเชียงดาวนะครับอำเภอชัยปราการเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่อายเชียงใหม่อำเภอดอกคำใต้พะเยานะครับอำเภองาวลำปางบางส่วนอำเภอแจ้ห่มลำปางบางส่วนนะครับอำเภอเมืองปานลำปางบางส่วน แล้วก็อำเภอแม่ออนเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอลี้ลำพูนบางส่วนอำเภอแม่พริกลำปางบางส่วนนะครับอำเภอเถินลำปางบางส่วนอำเภอสามเงาจังหวัดตากบางส่วนนะครับ แล้วก็อำเภอวัดโบสถ์พิษณุโลกบางส่วนอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับทองแสนขันอุตรดิตถ์บางส่วนท่าปลาอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับอำเภอเมืองแพร่บางส่วนอำเภอร้องกวางแพร่บางส่วนนะครับ แล้วก็นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับภาคเหนือเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้หลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องมา แล้วก็ตั้งแต่เช้ามาก็มีการซ้ำนะครับในบ่ายในหลายพื้นที่ ลักษณะการเคลื่อนที่ของฝนก็คือค่อนข้างจะแช่นะครับ ค่อนข้างจะแช่แล้วก็มีการขยับตัวเล็กน้อย เพราะฉะนั้นลักษณะที่ฝนที่ตกแบบนี้จะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับ ไปดูโซนอีสานนะครับไม่น้อยหน้านะครับโซนอีสานวันนี้อำเภอเขาค้ออำเภอสีชมพูขอนแก่นบางส่วนนะครับอำเภอชุมแพขอนแก่นบางส่วนศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูบางส่วนโนนสังหนองบัวลำพูบางส่วนครับกุดจับอุดรธานีบางส่วน แล้วก็หนองบัวซออุดรธานีบางส่วนนะครับ รวมทั้งอำเภอเมืองอุดรนะครับอำเภอศรีธาตุอุดรธานีบางส่วนนะครับอำเภอวังสามหมออุดรธานีบางส่วน แล้วก็อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับอำเภอน้ำพองอำเภอบ้านแฮดนะครับอำเภอพะยืนขอนแก่นอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับอำเภอบรบือมหาสารคามอำเภอยางศรีสุราษฎร์มหาสารคามนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอนาดูนอำเภอวาปีปทุมนะครับ เป็นอำเภอท่าคันโทกาฬสินธุ์นะครับอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์บางส่วนสามชัยกาฬสินธุ์สหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อำเภอนามนกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดนะครับตรงนี้จะเป็นห้วยพึ่ง แล้วก็นาคูกาฬสินธุ์ อำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเสรภูมิร้อยเอ็ดอำเภอกุดชุมยโสธรไทยเจริญยโสธรเลิงนกทายโสธรนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรมหาชนะชัยยโสธรค้อวังนะครับ วาปีปทุมมหาสารคาม แล้วก็ปทุมรัฐร้อยเอ็ดเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์บางส่วนอำเภอเขวาศรีนครินทร์สุรินทร์ อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์บางส่วนสนม ท่าตูมสุรินทร์ราศีสไลศรีสะเกษศรีนรงค์สุรินทร์ ขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดตรงนี้จะเป็นลำปลายมาศ บุรีรัมย์เมืองบุรีรัมย์นะครับนางรองอำเภอประโคนชัยอำเภอชำนิบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่ อำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์อำเภอห้วยแถลงโคราชอำเภอจักราชนครราชสีมาพิมายโคราชชุมพวงโคราชนะครับ อำเภอด่านขุนทด อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนินนะครับนี่คือในส่วนของโคราชแล้วก็เพชรบูรณ์จะมีเขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอเมืองนะครับ แล้วก็อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์บางส่วนนะครับนี่คือกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของทิศทางนะครับ เคลื่อนตัวจากตะวัน ตกไปตะวันออกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับแล้วก็ลักษณะการกระจายตัวค่อนข้างจะแช่นานพอสมควร ก็ระวังในส่วนของฝนที่ตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ในส่วนของเรดาร์ขอนแก่นเรดาร์สกลนครนะครับ ก็มีกลุ่มฝนนะครับ สีแดงเข้มกุดชุมยโสธรเลิงนกทายโสธรนะครับไทยเจริญยโสธรเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับอำเภอกันทรารมศรีสะเกษ อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีอำเภอโพไซอุบลราชธานีนะครับ อำเภอไทยเจริญยโสธรคำเขื่อนแก้วยโสธรรัตนบุรีสุรินทร์ชุมพลบุรีนะครับแล้วก็เมืองกุดจับอุดรนี่คือสีเข้มนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ทางด้านอีสานนะครับเรดาร์สกลนครเคลื่อนตัวจากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไปดูโซนภาคกลางบ้างนะครับ ภาคกลางเมื่อวานนี้ฝนตกหนักวันนี้ก็หนักอีกหลายพื้นที่นะครับระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ บางระกำพิษณุโลกอำเภอสามงามพิจิตรนะครับอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกเขาค้อเพชรบูรณ์ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากบางส่วนนะครับสังขบุรีกาญจนบุรีบางส่วนทองผาภูมิกาญจนบุรีบางส่วนนะครับไซโยกกาญจนบุรีบางส่วนท่าม่วงกาญจนบุรีบางส่วนนะครับอำเภอปากท่อราชบุรีบางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝน ในโซนภาคกลางบ้านคาราชบุรีนะครับ แล้วก็อำเภอเนินขามชัยนาทอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีลานสักอุทัยธานีแม่วงนครสวรรค์ อำเภอตากฟ้านครสวรรค์นะครับไผ่สาลีนครสวรรค์ เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีบางส่วนนะครับด่านช้างบางส่วนนะครับ แล้วก็อำเภอหนองปลือกาญจนบุรีบางส่วนนะครับ ท่าม่วงกาญจนบุรีบางปะหันพระนครศรีอยุธยาบางส่วนอำเภอหนองแคสระบุรีหนองเสือปทุมธานีนะครับสามโคกปทุมธานีไทรน้อยนนทบุรีหนองแคสระบุรีแก่งคอยมวกเหล็กสระบุรีพัฒนานิคมลพบุรีชัยบาดาลลพบุรีนะครับท่าม่วงลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีด่านขุนทดโคราชสีคิ้วนะครับ แล้วก็แปลงยาวฉะเชิงเทรานี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้าน ภาคกลางนะครับเดี๋ยวเราดูทิศทางกลุ่มฝนนะครับ เคลื่อนตัวจากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับลักษณะฝนค่อนข้างจะ แช่ตัวนานพอสมควรนะครับก็ระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ไปดูทางด้านโซนตะวันออกนะครับเรดาร์สมุทรสงคราม อำเภอเมืองสระแก้วนะครับอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้ว แล้วก็อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีอำเภอบ่อทองชลบุรีเกาะจันทร์ชลบุรีนะครับแปลงยาวฉะเชิงเทรา แล้วก็อำเภอท่ายางเพชรบุรีนะครับอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีสวนผึ้งราชบุรีปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ300ยอดประจวบคีรีขันธ์กุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอทับสแกนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับไปเวียนเทียนอาจจะต้องพกร่มไปด้วยนะครับท่านผู้ชมในช่วงวันวิสาขบูชานี้นะครับ ดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝน เคลื่อนตัวจากทิศใต้ขึ้นด้านบนนะครับ ไปดูทางด้านภาคใต้นะครับไปดูเรดาร์ชุมพรกันก่อนนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ทับสแกประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์บางสะพานนะครับ อำเภอหลังสวนชุมพรอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีบ้านตาขุน อำเภอวิภาวดีอำเภอท่าฉางอำเภอพุนพินนะครับ แล้วก็อำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานีขนอมนครศรีธรรมราชนะครับ กระจายตัวแถวกระบุรีระนองนะครับแล้วก็อำเภอกะเปอระนองเดี๋ยวดูในส่วนทิศทางกลุ่มฝนนะครับ เรดาร์ของชุมพรเคลื่อนตัวจากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มีชุดใหญ่เข้ามาเติมนะครับจากฝั่งอันดามันนี่นะครับระวังในส่วนของกลุ่มฝนหนักในช่วงค่ำคืนนี้ไปดูเรดาร์สทิงพระนะครับอำเภอปากพยูนพัทลุง แล้วก็อำเภอควนเนียงสงขลาอำเภอหาดใหญ่สงขลานะครับ นาหม่อนสงขลาจะนะสงขลานะครับ ก็มีกลุ่มฝนประปรายเขาพนมกระบี่อำเภอปลายพญากระบี่นะครับ ดอนสักสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซน ภาคใต้ในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคาดการณ์ 12 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ดูลักษณะสภาพฝนใน 12 ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ ดูข้อมูลจากแอปพลิเคชัน windy.com นะครับในการ ดูลักษณะของฝนในช่วง คืน 12 ชั่วโมงข้างหน้านี้เตรียมรับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ที่น่าจะเข้ามาเติม ถ้าดูประมาณ 18 นาฬิกาก็ยังกระจายตัวดีในโซนภาคเหนือนะครับ เหนืออีสานกลางตะวันออกนะครับ ครอบคลุมทั้งหมดนะครับในช่วงค่ำนี้ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ พะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์แล้วก็ ทางด้านจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากสุโขทัยนครสวรรค์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ แล้วก็ ฝั่งนี้อีสานใต้นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ขอนแก่น กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคาม ภาคกลางนะครับ นอกจากข้างบนนะครับ ก็ยังเป็นพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรีนครปฐม ราชบุรีนะครับ ลงมาถึงภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับระนองพังงานะครับ ชุมพร นี่คือในส่วนของช่วงหัวค่ำวันนี้ดูลักษณะการกระจายตัวของฝนแล้วยังค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไปดูช่วงค่ำนะครับ ช่วงค่ำ ช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงคืนนี้นะครับ อีสานตอนกลางนะครับ เตรียมรับในส่วนของฝนชุดใหญ่ ชัยภูมิมาตั้งแต่เพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมาด้านบนนะครับ แล้วก็มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญ อุบลราชธานีรวมทั้งหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ จังหวัดเลยบางส่วนนะครับ แล้วก็ภาคกลางนครสวรรค์ชัยนาทพิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนหนักนะครับ ภาคเหนือเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ เชียงรายแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ ครอบคลุมในส่วนหลายพื้นที่นะครับ ส่วนภาคใต้ยังเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรโซนนี้นะครับ นี่คือในช่วงค่ำคืนนี้ ไปดู ช่วงใกล้ดึกๆนิดนึงนะครับ ก็คืนนี้น่าจะทั้งคืนนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนนะครับมีลุ้นฝนทั้งคืนนะครับ หนองคายบึงกาฬนะครับ สกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยนะครับ เลยเพชรบูรณ์ ชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญนะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์ ลพบุรีสระบุรีนะครับแล้วก็ สุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่ลำปางนะครับ เชียงใหม่ แล้วก็ พะเยา เชียงรายน่านนะครับรวมทั้งแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ เชียงใหม่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกเยอะนะครับรวมทั้งกาญจนบุรีราชบุรีนะครับโซนนี้นะครับ ดูลักษณะของกลุ่มฝนแล้ว มีการกระจายตัวนะครับ ไปดูในโซนทางด้านช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับตรงนี้จะเห็นนะครับ อุดรธานี สกลนครนครพนมบึงกาฬหนองคายนะครับหนองบัวลำพูนะครับมีโอกาสเกิดฝนหนักนะมุกดาหาร บุรีรัมย์โคราช ลพบุรีสระบุรีนะครับ พิจิตร สุโขทัยแพร่ลำปางลำพูนนะครับ แล้วก็แม่ฮ่องสอน ทองผาภูมิกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับ ไปดูช่วง เช้าตรู่ของพรุ่งนี้ยังคงรับมือหนักนะครับในส่วนของภาคอีสานถ้าดูจากโมเดลนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดร บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ ร้อยเอ็ดแล้วก็ภาคกลางจะเป็นเพชรบูรณ์กำแพงเพชรพิษณุโลกขึ้นไปถึงเหนือนะครับสุโขทัยแพร่ลำปางนะครับเชียงรายนะครับด้านเหนือ มีโอกาสเจอฝนหนักในช่วงค่ำคืนนี้นะครับตะวันออกและกลางต่อเนื่องกันนะพระนครศรีอยุธยา นครนายกฉะเชิงเทรา กรุงเทพปราจีนบุรีนนทบุรีชลบุรี ระยองจันทบุรีตราดนะครับ นี่คือในช่วงค่ำคืนนี้นะครับจนถึงเช้าตรู่ของพรุ่งนี้ตี 5ยังคงเป็นโซนอีสานนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับอีสานตอนกลางขอนแก่น มหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับยโสธร จนถึงสกลนครนครพนมมุกดาหารอุดรธานีสุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับก็ระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้ ออกไปเวียนเทียนนะครับอย่าลืมพกร่มไปด้วยนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ